ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อใดที่ราคาน้ำมันมีการปรับตัวมักจะมีคำถามตามมามากมายนะคะว่าประเทศไทยเรานั้นมีราคาน้ำมันที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงหรือยัง และมีความจำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องมีราคาพลังงานที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง วันนี้รายการพลังงานเพื่อชีวิตมีคำตอบค่ะ
การปรับโครงสร้างราคา LPG หรือ NGV เนี่ยนะครับ นอกจากทำให้ราคามันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วเนี่ยก็จะทำให้ผู้ใช้พลังงานทุกกลุ่มเนี่ยได้ใช้ราคา NGV หรือ LPG เนี่ยในราคาที่เป็นธรรม เหตุผลก็คือว่า ทุกวันนี้เนี่ยคนใช้น้ำมันเนี่ยต้องใช้น้ำมันในราคาที่แพงกว่าราคาที่ควรจะเป็น เพราะว่ารัฐบาลต้องเก็บเงินจากผู้ใช้น้ำมันเนี่ยในราคาสูง โดยเอาเงินเนี่ยไปเข้ากองทุนน้ำมัน แล้วก็เอากองทุนน้ำมันเนี่ยไปอุดหนุนผู้ใช้ LPG เนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้ใช้ LPG เนี่ยเป็นผู้ที่ได้เปรียบ โดยได้เปรียบเนี่ยมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนาน เพราะว่ามีคนมาอุดหนุนให้ได้ใช้ในราคาถูกมันผู้ใช้น้ำมันเบนซิน ผู้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เนี่ยต้องจ่ายแพงกว่าราคาที่ควรจะเป็น เพื่อเอาเงินเนี่ยไปอุดหนุนผู้ใช้ LPG ตรงนี้ก็คือความไม่เป็นธรรมไงฮะงั้นถ้าเราปรับโครงสร้างราคาตัวนี้เนี่ยให้มันสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันก็ไปลดภาระของคนใช้เบนซิน คนใช้แก๊สโซฮอล์ลง ราคา LPG บ้านเราเนี่ย มันเมื่อเทียบกับค่าความร้อนกับเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์แล้วเนี่ย ค่าความร้อนเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันมากนะแต่ราคาเนี่ยมันต่างกว่ากันเยอะมาก ราคาน้ำมันลิตรหนึ่งเนี่ยอย่างสมมติเป็นเบนซินเนี่ยนะครับหรือแก๊สโซฮอล์เนี่ย ลิตรหนึ่งตก 30 กว่าบาท แต่ราคา LPG เนี่ยคิดออกมาต่อลิตรเนี่ยตกลิตรหนึ่งประมาณ 13 บาทเท่านั้น ราคาต่างกันเยอะมากนะครับ แต่ว่าค่าความร้อนเนี่ยมันต่างกันเพียงแค่ประมาณ 30% เท่านั้นนะครับ
ท่านผู้ชมคะการปรับโครงสร้างราคาพลังงานนั้น นอกจากจะทำให้เราได้ใช้พลังงานในราคาต้นทุนที่แท้จริงแล้วนะคะ ยังทำให้เกิดการใช้ที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดคือสร้างความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่าย รวมทั้งประเทศชาติด้วยค่ะ กลับมาพบกับรายการพลังงานเพื่อชีวิตได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง